กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพอย่างสูงค่ะ นานาสาระท้องถิ่นนะคะ วันนี้ค่ะก็เดินทางไปที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็ต้องนั่งอยู่บนรถตั้งแต่เช้านะคะ ตอนนี้เวลา 7 นาฬิกาตรงนะออกตั้งแต่เช้านะคะ จิบกาแฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> สวดมนต์ไหว้พระนะคะอรหังสัมมานะโมสามจบนะคะ แล้วก็ <coughs> พุทธังสรณังคัจฉามินะคะ แล้วก็ทำสมาธิกรวดน้ำแผ่เมตตาตอนเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยจิตใจเบิกบานนะคะ แล้วก็ที่จะทำภารกิจหรือหน้าที่การงานของตนเองต่อไปเนาะค่ะก็จะได้ทำอย่างอื่นที่เป็นคุณประโยชน์นะคะต่อตัวเราแล้วก็ชุมชนสังคมนะคะวันนี้จะพูดในเรื่องของชีวิตและประสบการณ์นะคะชีวิตและประสบการณ์ของการเรียนรู้นะคะกว่าจะได้มาซึ่งความรู้นะคะแล้วก็เมื่อเกิดความรู้แล้วเราจะเป็นอะไรและเราจะเป็นอย่างไรเราจะทำอะไรกับความรู้นั้นนะคะอันนี้พูดจากประสบการณ์ของ yasothara โดยตรงเลยนะคะซึ่ง <coughs> การศึกษาหาความรู้เนี่ยนะคะความหมายของ yasothara ได้ definition หรือให้ความสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะโดยรวมๆนะคะนั่นก็คือว่าเหมือนกับเราต้องไปต่อสู้นะคะต่อสู้กับความคิดต่อสู้กับความนึกต่อสู้กับความจริงต่อสู้กับการที่เราไม่รู้นะคะแล้วเราก็ไปเปิดอ่านไปเปิดศึกษาไปตรวจสอบไปค้นหาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะซึ่งมีความหมายนัยยะว่าต้องเดินทางเพื่อไปหาความรู้ต้องไขว่คว้าศึกษาหาความรู้ต้องฝึกฝนอบรมหาความรู้ต้องฝึกปรือฝึกทักษะทุกอย่างต้องหัดพูดหัดทำหัดคิดหัดเขียนจากที่ไม่รู้ให้กลายเป็นว่าพูดได้ทำได้เขียนได้และรู้ตามได้ว่านั่นคืออะไรคะจากเมื่อที่เรารู้แล้วนะคะจากการที่เรารู้แล้วนะคะก็จะเป็นสเต็ปของการฟังฟังอย่างเข้าใจฟังอย่างตั้งใจฟังอย่างจริงใจ ให้เราฟังทุกเรื่องราวนะคะด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่มีอคติ นะคะไม่มีความเอนเอียงแต่อย่างใด นะให้เราฟัง เมื่อเราฟังแล้วนะคะเราจะรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังฟังนั้นนะคะ มันสอดแทรกด้วย ความต้องการอะไรไหม มีคุณค่าอะไรไหมมีประโยชน์อะไรไหมนะคะเต็มไปด้วยความจริงใจในด้านใดบ้าง หรือการที่เขากำลังมาปราศัยมาพูดมาอะไรนั้นเขากำลังต้องการอะไร เขามีเจตนาอะไร แล้วก็กำลังให้อะไรเรา ในฐานะที่เราเป็นผู้ฟังเขากำลังป้อนอะไรให้กับเราและต้องการให้เรารู้อะไรในสิ่งที่เขากำลังป้อน นะฮะ ฉะนั้นมันก็เลยมี มากมายหลายอย่างหรือหลาย มุมมองหลายมิตินะคะหลากหลายความคิดนะคะหลากหลายความรู้หลากหลายความต้องการ ที่จะประเดประดังมาหาเราฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นนักศึกษาเราก็จำเป็น หรือ เราก็ต้องมี ความรู้ความสามารถเพียงพอที่จะพอแยกแยะสิ่งนั้นได้ ฉะนั้นการที่เราแยกแยะเนี่ย มันอาจจะถูกต้องหรืออาจจะไม่ถูกต้อง เสีย 100% ก็จำเป็นที่จะต้องอาศัยประสบการณ์ อาศัยความเชี่ยวชาญอาศัยการได้รู้มามากได้เห็นมามากได้ฟังมามาก แล้วก็เอามา ประยุกต์หรือเอามาผนวกหรือเอามา เชื่อมต่อกันว่ามันความน่าจะเป็น เหมือนกันต่างกัน อย่างไรบ้าง อันเนี้ย มันก็เลยกลายเป็น ความเชี่ยวชาญของนักศึกษาเอง ฉะนั้นนักศึกษาจะเป็นเด็กก็ได้จะเป็นผู้ใหญ่ก็ได้นะคะจะเป็นคนที่ ออกมาจากการศึกษาเล่าเรียนหรือจบหลักสูตรแล้วแล้วต้องการไปศึกษาเรื่องอื่นๆต่อ จึงจำเป็นจะต้องมีพื้นฐานเหล่านี้ทั้งหมดเลย นะคะจำเป็นมาก ฉะนั้นการเก็บรายละเอียดเนี่ยของ สิ่งที่เรากำลังอยากรู้อยากเห็นอยากคิดเนี่ย เราจะต้องเก็บ ทั้ง สิ่งที่มันมีอยู่ปรากฏอยู่ แล้วก็สิ่งที่มันมี Impact ต่อสังคม แล้วก็สิ่งที่สังคม มีต่อสิ่งที่ปรากฏอยู่ แล้วก็การให้ความสำคัญของสังคมชุมชนซึ่งเราสามารถที่จะ วิเคราะห์ออกมาได้ว่าทำไมสังคมจึงให้ความชอบสิ่งนั้น เป็นจำนวนมาก ทำไม ประชาชนจึงให้ความชอบสิ่งนั้นเป็นจำนวนมากและยังได้รับการยอมรับ จากสิ่งนั้นอยู่ อย่างเช่น พิธีกินเจ หรือความเชื่อที่มีต่อการกินเจ ลักษณะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะโดยวัฒนธรรมเนี่ยเป็นคติพุทธแบบมหายานนะคะคติพุทธแบบมหายาน แล้วก็ จุดกำเนิดนะคะก็คงไม่ใช่ที่ประเทศไทยแน่ๆก็คงจะเป็น จุดอื่นที่อื่นที่ แพร่เข้ามาในเมืองไทย นะคะฉะนั้นพอเข้ามาในเมืองไทยแล้วนะคะประชาชนคนไทยก็ได้สัมผัสได้รับรู้ถึงวัฒนธรรมตัวนี้นะคะจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี ก็เลยได้ก้าวเข้าไปศึกษาก้าวเข้าไปเรียนรู้นะคะก้าวเข้าไปสัมผัส นะคะไปร่วมกินไปร่วมไหว้ไปร่วมศึกษาไปร่วมสืบสานนะคะ จนเกิดการยอมรับโอ้ทานเจดีนะไม่ต้องกินเนื้อนะคะเป็นคติหนึ่งที่ไม่อยากให้คนฆ่าสัตว์ ไม่อยากให้คนกินเนื้อสัตว์ นะคะแล้วก็ ทางการแพทย์ว่าทานเนื้อมากเนี่ยมันก่อให้เกิดโรค นะทานผักทานผลไม้ นะก็เป็นสิ่งที่ทำให้อายุยืนมีผิวพรรณงามแล้วก็ได้บุญด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปฆ่าใครด้วยแล้วก็เป็นการลงทุนที่น้อยเป็นการกินที่ไม่ต้องลงทุนมาก แต่เป็นการปรุงที่อร่อยตามสูตรของคนจีนเขาก็จะมีแนวทางวิธีทางในการทำ อาหารเจที่เหมือนกับเรากินโดยทั่วไปคือก็อร่อยอยู่แล้วนะคะแต่เพียงว่าไม่มีส่วนผสมที่มาจากเลือดของสัตว์เนื้อของสัตว์หรือชีวิตสัตว์นะคะที่ แปดเปื้อนไปด้วยน้ำตา และการร้องไห้ นี่เป็นคติหนึ่งที่แฝงปรัชญาไปด้วยความเมตตาความกรุณา นะคะฉะนั้นถ้า เราได้นำคติเนี้ย มาถือปฏิบัติเนี่ย แปลว่าผู้นั้นก็เห็นคุณค่าในเรื่องของ ชีวิตสัตว์ เห็นประโยชน์ของชีวิตสัตว์แล้วก็ เห็นถึงความสำคัญ ของชีวิตสัตว์โดยทั่วไปไม่ว่าแต่เป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ มนุษย์ต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษา นะฮะก็จะ มีความเมตตาต่อกันมีความเอื้ออารีต่อกัน มีความจริงใจต่อกันแล้วก็ ดูแลเกื้อกูลกันไปตามฐานะ ของตนไป ในลักษณะเช่นนี้เป็นต้น มันก็เลยกลายเป็นคติเนี่ยแล้วก็กลายเป็นการยอมรับ อย่างกว้างขวางนะคะ เป็นการยอมรับอย่างกว้างขวาง ขึ้นมานะคะใน สังคมจนกลายเป็นการ ยอมรับนะคะในระดับ ประเทศนะคะ แล้วก็ชุมชนโดยมากก็ให้การยอมรับกับสิ่งนี้ด้วยลักษณะเช่นนี้เป็นต้นนะคะ ฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็น คติความเชื่อนะคะ ในเทศกาลกินเจในปัจจุบันแล้วก็กลายเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็กลายเป็นงานประจำปีนะคะที่ ได้ออกข่าวได้ออกสื่อนะคะแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนจนกลายเป็นการมีชื่อเสียงในประเพณีนิยมนี้ไป นั่นเองเนาะ ค่ะก็เลยกลายเป็นความ สำคัญนะคะแล้วก็จนกลายเป็นอัตลักษณ์นะคะของเทศกาลกินเจไปก็เป็นที่รู้จักกันไป อย่างเนี้ยถ้าเราทำการศึกษาเนี่ยเราก็จะเกิด ความเข้าใจในเรื่องของพัฒนาการนะคะในเรื่องของวัฒนธรรมในเรื่องของประเพณีในเรื่องของคติความเชื่อในเรื่องของการผสมผสานและในเรื่องของการยอมรับของสังคมชุมชนว่าทำไมสังคมชุมชนจึงให้การยอมรับนะคะ เขามันต้องมีประโยชน์อะไรซึ่ง มันมีอยู่กับจิตวิญญาณของมนุษย์ระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เนี่ย แล้วก็มนุษย์เนี่ยให้การยอมรับ จนเป็นการสืบสานต่อยอด จนกลายเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ซึ่งอันเนี้ยเราจะมองข้ามมันไม่ได้ เราจะมองข้าม ไม่ได้ถึงความสำคัญที่สังคมส่วนใหญ่ให้การนับถืออยู่ ให้ความเคารพอยู่ ในลักษณะเช่นนั้นเป็นต้นฉะนั้นถ้าเรามองในมิติมุมมองต่างๆอย่างเช่นว่า เราชาวพุทธนะคะ ที่นับถือพระพุทธเจ้านับถือคำสอนการตรัสรู้ของพระองค์แล้วก็การที่พระองค์ได้เผยแผ่สัจธรรมคำสอนเนี่ยสัจจะเนี่ย คือความจริงคำสอนคือสิ่งที่พระองค์ท่านพร่ำสอนจากการเห็น ด้วยการบำเพ็ญเพียรของพระองค์มา จากการทดสอบ จากการค้นคว้าต่างๆซึ่งพระพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นนักวิจัยระดับเอกของโลกนะคะไม่มีผู้ใดเทียบเทียมได้แล้วก็ผู้คนที่ปฏิบัติก็ รู้จริงเห็นแจ้งตามมากมายแล้วก็จนกลายเป็น สาวกของพระองค์ไป เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของตัวเองไป แม้แต่จะนับถือลัทธิอื่นหรือศาสนาอื่นหรือความเชื่ออื่นก็ตามแต่พอเวลามาผดุงเข้ากับความ คำสอนของพระองค์แล้วตรรกะ นะคะการมีเหตุมีผลการสมเหตุสมผลนะคะ ก็มากนะคะเมื่อมีมากนะบุคคลที่มีปัญญาในระดับ ที่มากอยู่แล้วเนี่ยก็จะ เห็นถึงความสำคัญเห็นถึงความจำเป็น ในคำสอนนี้นะคะก็ปฏิญาณตนนับถือพระพุทธเจ้าเป็นสรณะนะคะเป็นสรณะทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณนะคะ ก็เอามาเสริมต่อ แต่ตอนนี้พอลามาในชาวพุทธปัจจุบันเนี่ย พอลามันอีกยุคหนึ่งมันเปลี่ยนผ่านไปแล้วก็อีกยุคหนึ่งเข้ามา ทีนี้สถานการณ์ปัจจุบันชาวพุทธเนี่ยก็นับถือทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะคะทำบุญกับพระสงฆ์องค์เจ้าเช่นเดียวกันแต่ <coughs> จะมีคติอื่นนะคะเข้ามาผสมผสานอยู่อย่างเช่น การนับถือพระพิฆเนศวร นะการนับถือพระพิฆเนศวรเข้ามาที่เราเห็นมีการสร้างพระพิฆเนศมีการสร้าง เทวรูปนะคะต่างศาสนาเนี่ยมากมายนะคะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันคือความถูกความผิดอะไรแต่เมื่อเราศึกษาเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะรู้ถึงจิตใจของมนุษย์นะคะในยุคสถานการณ์ปัจจุบันที่จะต้อง ประกอบธุรกิจทำการทำงานหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องทำมาอาชีพนะคะแล้วทีเนี้ยแต่มนุษย์ยังมีความเชื่อต่อ อำนาจเหนือธรรมชาติมนุษย์ยังมีความเชื่อต่อเทพเจ้ามนุษย์ยังมีความเชื่อต่อระบบศาสนาอยู่ ฉะนั้นมนุษย์ก็เลยต้องหาสัญลักษณ์นะอย่างหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ที่ถูกกล่าวขวัญว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จ เป็นสัญลักษณ์แห่ง ศิลปวิทยาเป็นสัญลักษณ์แห่งปัญญาเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีงามแล้วก็เป็นสัญลักษณ์แห่งพลัง นะคะเมื่อบูชาหรือเมื่อปฏิบัติตามหรือเมื่อทำการสักการะด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ย่อมได้รับพลังจากพระองค์ตนเองก็จะรู้สึก ดีงามไปด้วยตนเองก็จะรู้สึกมีพลังมีความสำเร็จในหน้าที่การงาน ซื้อง่ายขายคล่องนะคะมีเงินมีทองเข้ามามีความสำเร็จในหน้าที่การงานเข้ามาอย่างมากมายเข้ามาอันนี้ก็จะเป็น สิ่ง สังคมยุคใหม่ที่กำลังวิ่งเต้นทำมาหากินนะคะอยู่กับโลกนะคะฉะนั้นก็เลยต้องบูชาเทพเจ้าที่มีความใกล้ชิดกับมนุษย์นะคะนั่นก็คือองค์พระพิฆเนศวรและองค์พระพิฆเนศวรก็เป็นเทพเจ้าที่ตอบโจทย์นะคะเป็นเทพเจ้าที่ตอบโจทย์มนุษย์ได้มากที่สุดในเรื่องของความสำเร็จและก็ความต้องการ บนพื้นฐานของความเป็นมนุษย์หรือการดำรงชีวิตอยู่ เนี่ยเป็นในลักษณะอย่างนี้นะคะ ฉะนั้นมนุษย์จึงเลย อยากมีงานทำอยากบรรจุราชการอยากมีเงินอยากมีทองอยากมีความสำเร็จนะคะก็เลยต้องบูชาพระพิฆเนศวรเพราะตนเองก็มีความเชื่อต่อระบบศาสนาระบบเทพเจ้าอยู่แล้วนั่นก็คือจิตวิญญาณมีต่อสิ่งนี้อยู่แล้วซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ผิดศีลธรรมอะไรนะคะเวลาเราได้รับความสำเร็จอะไรเราก็ทำบุญกับพระ นะเราก็ทำบุญกับพระเราก็ไปทำบุญกับ ที่ปฏิบัติธรรมเราก็ไปทำบุญกับคนทุกข์คนยากเราก็ไปทำบุญตามหลักคำสอนของพระศาสดาของพระพุทธเจ้าอยู่แล้วในลักษณะเช่นนั้นมันก็เหมือนกับอดีตที่ประเทศอินเดียมีพระพุทธเจ้าก็ยังมีลัทธิอื่นนะคะ ศาสนาเชนนะคะแล้วก็ลัทธิพราหมณ์ต่างๆตักกศิลานะคะแล้วก็ อารันดาบสหรืออุทกดาบสนะคะก็เกิดขึ้นในยุคนั้นแล้วก็มีเจ้าสำนักต่างๆมีศาสนาต่างๆมีการไหว้เทพเจ้าต่างอย่างมากมายในยุคพระพุทธเจ้าเช่นเดียวกันแต่ผู้ที่นับถือพระพุทธเจ้าก็ไปหาพระพุทธเจ้าไปนะคะยังนับถืออย่างอื่นอยู่ก็ไปไหว้ไปนะคะในบริบทนั้นนะคะแต่ความจริงที่ไปรับเอาคำสอนของพระองค์มาปฏิบัติแนวทางเนี่ยก็จะเห็นถึงความจริงของชีวิตว่าเอ้าชีวิตหลังความตายมันมีอยู่จริง การันตีได้จากพระองค์นะบุญที่กระทำขึ้นมานะเป็นพลังอำนาจที่มันกำหนด ชะตาชีวิตของคนได้ นะสามารถเปลี่ยนแปลงจากเรื่องร้ายกลายเป็นดีได้นะมนุษย์ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดยังจำเป็นที่จะต้องมีพลังแห่งความดีหรือพลังบุญกุศลเนี่ย พลังปัญญาบารมีต่างๆเนี่ยที่สั่งสมเอาไว้ในจิตในใจในความรู้สึกของเราเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะตามหล่อตามเลี้ยงตามดูแลตามรักษาตามเกื้อกูลกับบุคคลนั้นๆนะคะไปตราบจน ตนเองยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นั่นแหละนะคะฉะนั้นการที่เราได้ศึกษาสิ่งเหล่านี้นะคะทำให้เรามีความเข้าใจอย่างมากแล้วก็มีความเข้าใจ อย่างจริงแท้แน่นอนฉะนั้นการที่เรา ทำการศึกษาถึงพัฒนาการถึงกระบวนการถึงการผสมผสานถึงการบูรณาการอะไรต่างๆเนี่ยมันเกิดมาตามห้วงตามยุคตามสมัยตามความเป็นจริงที่ สังคมชุมชนน่ะมันมีอยู่ในลักษณะอย่างนั้นแล้วก็ไม่สามารถต้านทานแรงของประชาชนหรือสังคมชุมชนที่นับถือได้เพราะว่าถือว่าเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่อยู่แล้วในลักษณะเช่นนี้เป็นต้นนะคะแต่ทีเนี้ยเมื่อเราได้ศึกษาอย่างเงี้ยเราก็จะเกิดความเข้าใจว่าอ๋อมนุษย์ในยุคปัจจุบันเนี่ย เขาทำมาหากินเขา ต้องต่อสู้ดิ้นรนต้องอะไรแล้วก็ต้องทุกคนต้องมีสัญลักษณ์อย่างหนึ่งมาประจำตนเองเพื่อให้ตนเองได้รู้สึกว่ามีกำลังใจในการที่จะเดินต่อไปนะคะรู้สึกว่ามีปัญหาอะไรก็จะพูดกับพระเครื่องได้ก็จะอะไรได้นะคะปลอบตนเองไปนะคะนะแต่ด้วยกฤษอานุภาพหรือความศักดิ์สิทธิ์ของเทวะก็มีอยู่นะคะเทวะก็สถิตอยู่ทั่วไปท่านก็ยังเมตตาท่านก็ยังช่วยเหลือคนดีนะคะคนสร้างบุญกุศลคนสร้างบุญญาบารมีท่านก็ช่วยเหมือนกันนะคะถือว่าเป็นอำนาจ ที่เรามองไม่เห็น อันนี้จึงเป็นความสำคัญของการศึกษาที่เราเก็บเล็กนะคะเก็บเล็กผสมน้อยทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดต่างๆนะคะเราก็สามารถที่จะฝึกพูดตามทักษะตามกระบวนการตามขั้นตอนตามองค์ประกอบต่างๆได้แล้วก็ผู้ที่มารับฟังก็จะเกิดความเข้าใจเกิดความแตกฉานนะคะจนเกิด การเป็นที่รู้จักนะคะเราก็จะเป็นที่รู้จักของสังคมชุมชนมากขึ้นจนกลายเป็นนักพูดนักขีดนักเขียนจนกลายเป็นนักวิชาการหรือจนกลายเป็นครูบาอาจารย์ขึ้นมาโดยปริยาย นะคะฉะนั้น การที่เรา สร้างตัวเองให้เป็นคนเก่งได้ต้องมาจากพื้นฐานของการที่เราต้องรู้และก็เข้าใจกับเรื่องที่เราทำการศึกษาเราจึงสามารถที่จะ พูดแล้วก็บรรยายอธิบายได้ตามกระบวนการต่างๆได้แล้วก็ผู้ที่รับฟังก็จะเกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งอย่างละเอียดอย่างรอบคอบนั่นเอง อันนี้คือคุณค่าของการศึกษานะคะซึ่งประสบการณ์ของ ตัวของข้าพเจ้าเองเนี่ยนะคะจากการศึกษามาเนี่ยก็ไม่ได้เอาจริงเอาจังในเรื่องของการศึกษาอะไรมากมายเลยแต่พอเวลาเรารู้สึกว่าเวลาเราไม่ได้เอาจริงเอาจังอะไรเนี่ยเวลาเราออกไปสู่โลกภายนอกเวลาเราจบการศึกษาออกมาแล้วเอาทำไมคนอื่นเขารู้อะแต่ทำไมเราไม่รู้ทั้งๆที่เรากับเขาก็เรียนมาด้วยกันแต่ทีนี้พอเรามันเปรียบเทียบกันเข้าปรากฏว่าเขาตั้งใจ เขาพยายาม เขาศึกษาเขาเอาจริงเอาจังกับเรื่องการร่ำการเรียนการอ่านการเขียนแต่เราอะเข้าไปเล่นเราเข้าไปนั่งอยู่เฉยๆและใช้เวลาของเราไปในเรื่องของอย่างอื่นในเรื่องของ สิ่งที่มันไม่ได้จำเป็นอะไรกับชีวิตของเราในตอนนั้นที่เรามัวแต่ไปห่วงเล่นห่วงกินห่วงเพื่อนตามเพื่อนอะไรต่างๆแต่พอเวลาเราจบการศึกษามาเราต้องไปดูแลตัวเองเราต้องไปสร้างงานสร้างการเราต้องไปอะไรเรากลับเป็นคนอายเห็นไหมเรากลับพยายามเดินหนีพยายามปลีกตัวออกพยายามอะไรต่ออะไรมากมายแต่อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนเราเห็นไหมเขาให้จับก็จับนะเวลาเขาพูดเอาเขาพูดได้ดีเขา present ได้ดีเขานำเสนอได้ดีน้ำเสียงเขาจับกระจับโคลนของเขา สระอะสระอาของเขาเอ๊ะเขาพูดได้จนเขากลายเป็นโฆษกจน ค่าตัวของเขาค่อนข้างที่จะสูงไปครั้งหนึ่งเอาเขาได้ตังค์เยอะแต่เราทำงานเป็น10วันแต่เขาไปพูดแค่ไม่ถึงชั่วโมง นะคะเขาพูดไม่ถึงชั่วโมงเลยนะเขาก็ได้เงินพันมาแล้วแต่เราต้องไปทำงานกี่วันถ้าเราทำงานได้วันละ300เราต้องทำงานถึง3วันกว่า นะคะ3วันกว่าเราถึงจะได้เงิน 1,000 นั้นอย่างเงี้ยเราต้องทำงานถึง3วันและเหนื่อยมากตั้งแต่8โมงเช้าถึง4โมงเย็นถ้าเราไปทำงานยกข้าวยกของยกนู่นยกนี่ เราก็ต้องไปแลกเงินนั้นมา แต่ทำไมเขายืนพูดตรงนั้นนะเขาจึงยืนพูดแค่ไม่ถึงชั่วโมง แต่เขากลับได้ค่าตอบแทนเป็นพัน ซึ่งอันเนี้ยมันการศึกษามันเป็นการสร้างโอกาสให้กับคนจริงๆนะคะ กับคนที่เอาจริงเอาจัง เฉพาะคนเอาจริงเอาจังเท่านั้นนะคะ จึงมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในการแชร์ริ่งนะคะ ให้ทุกคนได้ฟังได้เข้าใจ แล้วก็ได้เกิดการเรียนรู้ แล้วก็เอาจริงเอาจังกับทุกๆเรื่อง ทุกๆกระบวนการทุกๆองค์ประกอบ แล้วก็สร้างเครือข่ายของตนเองขึ้นมา สวัสดีค่ะ